เริ่มต้นเข้าที่ CapCut เลยนะครับ เพิ่มโปรเจกต์ใหม่นะครับผม เลือกคลิปที่บันทึกไว้นะครับ เข้ามาจะเจอหน้านี้นะครับ คือเราจะถ่ายคลิปวิดีโอไว้ยาวๆนะครับผม เราจะทำให้เป็นการเคลื่อนที่เร็วนะครับ ปึ๊บ แล้วก็ชิวใช้คาถาเคลื่อนที่เร็วนะครับ ฟึบ ฟึบ ประมาณนี้ครับ ทำให้เราเคลื่อนที่เร็วนะครับ พูดง่ายๆ เอาเริ่มต้นตัดต่อกันเลยนะครับผม ขั้นแรกก็ลบส่วนที่ไม่เอาออกก่อนเลยนะครับ ลบส่วนท้ายทิ้งไปเลยนะครับผม ปึ๊บ แลบลิ้นแล้วก็ออกไปนะ ประมาณนี้นะครับผม ส่วนท้ายลบทิ้งไปเลยนะครับ อ้าว เข้ามาส่วนแรกนะครับ คือเราจะทำให้เคลื่อนที่เร็วนะครับ ปุ๊บ ขยายออกนะครับผม ขยายออก ส่วนนี้นะครับ แบ่งฉากเลยนะครับผม แบ่งฉากปุ๊บ ส่วนแรกที่เราทำการแบ่งนะครับ เพิ่มความเร็วนะครับผม เพิ่มความเร็วไปที่ ความเร็วลองเล่นดูนะครับ สัก 8 นะครับผม 8 อ้าว ปึ๊บ ติ๊กที่ไฟล์แรกนะครับ แล้วเลื่อนหาคำสั่ง motion blur นะครับผม กดเข้าไปเลยครับ เพิ่มความเบลอ ผสมสัก 50 นะครับผม ใส่เพื่อให้เราเหมือนเคลื่อนที่เร็วครับ ประมาณนี้ ฟึบ ประมาณนี้ แล้วก็ทำท่าฟึบ ยกแขนขึ้นฟึบ แล้วก็แบ่งเลยนะครับผม ส่วนที่สองนะครับ ส่วนที่สอง ตอนนี้ช่วงแรกเราเพิ่มความเร็วไปแล้วนะครับ 8 นะครับผม 8x ช่วงที่สองเราเคลื่อนที่ทีนี้ เราเคลื่อนที่ออกฟึบ ออกมาแล้วนะครับ ออกมาแล้ว ออกมาแล้วก็เข้ามาปึ๊บ ประมาณนี้นะครับผม ช่วงยกมือ แบ่งอีกนะครับ ส่วนนี้ ติ๊กเหมือนเดิมนะครับผม ติ๊กที่ความเร็วนะครับ แล้วก็ติ๊กที่ปกตินะครับผม เพิ่มความเร็วเป็น 8.0x นะครับ ลองเล่นดูนะครับ ลองเล่นดู เพิ่มความเร็วเป็น 8.0 ฟึบ ประมาณนี้ ฟึบ เคลื่อนที่เร็ว ฟึบ คือเราเคลื่อนที่เร็วออก ฟึบ เราก็ทำท่าเดินออกปกติครับ แต่ตอนเข้ามา ตอนเข้ามา ฟึบ ฟึบ ประมาณนี้นะครับผม แล้วก็ติ๊กที่ไฟล์ที่เราแบ่งเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เพิ่มความเร็วนะครับผม เป็น 8.0 เหมือนกันนะครับผม ติ๊กถูกไปเลยนะครับ สังเกตดู ลองขยายออกนะครับ ลองขยายออก อาจจะเห็น 8.0 นะครับ อยู่ตรงนี้ 8.0 เพิ่มความเร็วตัวนี้ก็เป็น 8.0 นะครับผม พอเราทำท่าแล้วปุ๊บ ลงมา เราทำท่ายกมือปั๊บ วันทยาฮัต แล้วก็เราทำท่าลง แบ่งส่วนนี้อีกนะครับ คือเราจะทำให้เร็วอีก เคลื่อนที่เร็ว ช่วงนี้เราจะแบ่งไว้ก่อนนะครับ แล้วมาใส่ motion blur ทีหลังนะครับผม ฟึบ แล้วผมก็จะเดินปกติของผมครับ เดินไป เดินไป แล้วก็มายืนตรงนี้ แล้วก็เดินไป แล้วก็มายืนตรงนี้ ช่วงนี้ผมก็จะตัดออกอีกนะครับ แล้วก็เพิ่มความเร็ว เพิ่มความเร็วเป็น 8.0 เหมือนกันนะครับผม ให้ แล้วก็ติ๊กถูกไปเหมือนเดิมนะครับผม ปึ๊บ 8.0 ช่วงนี้ผมก็จะเดินมา แล้วก็เดินมาทำท่างวกซ้ายงวกขวาอย่างเงี้ย แล้วก็จะไปอีกนะครับผม ช่วงจะก้าวออก เราก็จะแบ่งส่วนนี้อีกนะครับผม ปึ๊บ ช่วงนี้เราจะเพิ่มความเร็วแล้วทีเนี้ย ปึ๊บ มาเป็นตอนเราเดินมาทีนี้ แบ่งอีกนะครับ ตัวนี้จะใส่เพิ่มความเร็วเข้าไปอีก กดเหมือนเดิมนะครับผม เพิ่มเป็น 8.0 อีก แล้วก็ติ๊กถูกไปนะครับ แล้วก็มากอดอกตรงนี้ปุ๊บ กอดอกปุ๊บทำท่า กอดอกปุ๊บ ผมจะตัดส่วนนี้อีกนะครับผม แล้วก็เคลื่อนที่มา ประมาณนี้ ผมก็จะตัดอีก แล้วก็ไฟล์ที่เราตัดด้านหน้ามาติ๊กเพิ่มความเร็วเหมือนเดิมนะครับผม เป็น 8.0 กดถูกไปอีกนะครับ แล้วก็แลบลิ้นแบ แบ แล้วผมก็จะเคลื่อนที่เร็วออกไป ฟึบ เพิ่มเป็น 8.0 เหมือนเดิมนะครับ ตัวสุดท้าย การเคลื่อนที่เร็วนะครับผม ทั้งหมดก็จะได้ ตัวแรกเราใส่ motion blur เข้าไปแล้วนะครับ ต่อไปก็เป็นตัวที่2นะครับผม ติ๊กแล้วก็มาใส่ motion blur เหมือนกันนะครับ Motion blur นะครับผม ติ๊กเข้าไปเลย แล้วก็เลือกเบอร์ให้สุดนะครับ100ผสมสัก50นะครับผม50แล้วก็กดถูกนะครับ คือเราแบ่งไว้แบ่งไว้แล้วเพิ่มความเร็ว แล้วเรามาทยอยใส่ สังเกตง่ายๆนะครับ คือช่วงทำ motion blur เนี่ย จะมีความเร็วขึ้นอยู่ครับ เป็น 8.0x นะครับผม ที่เราแบ่งไว้แล้วก็เพิ่มความเร็วไว้ เราจะทำ motion blur แบบนี้ ไปเรื่อยๆนะครับ เสร็จแล้วตัวนี้ motion blur ฟึบ ตัวนี้ไม่มีนะครับเนี่ย ตัวนี้ไม่มี แล้วตัวนี้มีนะครับ 8.0 สังเกตดูนะครับ เราก็มาเลื่อนหา motion blur เหมือนเดิมนะครับ ทำไปจนจบเลยนะครับผม เลือก motion blur ไปที่ 100 แล้วก็ 50 นะครับ 50 51 ก็ได้นะครับ เราไม่จำเป็นต้อง fix ทำเหมือนเราเคลื่อนที่เร็วๆ ตัวนี้ก็ทำเสร็จเรียบร้อย มาตอนเดินขึ้นมาเนี่ย ก็คืออย่างปกติอยู่นะครับ มาเจอที่ 8.0 ทีนี้ 8.0 เราก็มาเลื่อนหา motion blur เหมือนเดิมนะครับผม ใส่เหมือนเราเดินแบบเคลื่อนที่เร็ว กดถูกไปเลยนะครับ ค่อยๆทำไปนะครับผม ไม่ต้องรีบนะครับ การตัดต่อคือเราต้องใช้เทคนิคนิดหน่อย คือตามจินตนาการเลยนะครับผม แล้วก็เดินมา ตัวนี้ก็จะเป็น 8 สังเกตดูขยายออกนะครับ 8.0 มุมนี้เหมือนเดิม กดเข้าไป แล้วเลื่อนหา motion blur เหมือนเดิมนะครับ motion blur ขึ้นไปที่ 100 แล้วก็ 50 นะครับผม เสร็จเรียบร้อย เราก็เลื่อนเลื่อนไปอีก ตัวนี้ 8 8.1 ตัวสุดท้ายนะครับ ก็ใส่ motion blur เหมือนเดิมนะครับ เราตัดแล้วก็เพิ่มความเร็วไว้มันจะง่ายต่อการทำ motion blur นะครับผม เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ แค่นี้นะครับผม แล้วใส่เอฟเฟกต์ ใส่เสียงประกอบตามที่ต้องการได้เลยนะครับ ใส่เสียงเรียบร้อยแล้วเซฟนำออกไปใช้ได้เลยนะครับ ถ้าชื่นชอบฝากกดไลค์ กดคอมเมนต์ กดแชร์ด้วยนะครับ แชร์เยอะๆเลยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผม